Bonjour <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนจ้า เดี๋ยวพญามากพามาเบิ่งวิวจ้ามื้อนี้ พาตามรอยอันตูร์เดอฟร็องส์เนาะจ้ะเนาะพี่น้องแข่งจักรยานอยู่ฝรั่งเศสเนาะจ้ะเพิ่นกำลังแข่งอยู่ตอนนี้จ้ะพี่น้อง อันนี้พาย้อนเบิ่งเส้นทางที่เพิ่นผ่านไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ เป็นการเที่ยว <laughs> เที่ยวแบบว่าหนีอัน หนีในเมืองจ้ะก็เลยพากันขี่รถเล่นเนาะ
Ah, c'est nickel.
Ça va chérie?
Nickel.
Ça va?
Ça va, fatigué, mal pied.
Bonjour. ขี่รถขึ้นมานี่เมื่อยขนาดเพิ่นว่า <laughs> นี่จ้ะเดี๋ยวพาเบิ่งอัน หมู่บ้านเนาะจ้า
Là-bas, de la neige, là-bas.
ฮะ
La neige.
อ่า
Là, un trou en bas.
ไกลๆเห็น หิมะจ้ะเพิ่นว่า ขาวๆเนาะเฮาเลี้ยวไปเฮาสิเห็นเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่า ก็คือตอนนี้มันละลายหมดแล้วเนาะมันก็สิเห็นแต่ภูเขาหัวโล้นล่ะพี่น้อง อืม นี่จ้าข้างล่างเป็นหมู่บ้านเนาะจ้าหมู่บ้านที่ข่อยอั่น ให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ล่ะตอนนี้คือแต่ข่อยขี่รถผ่านผ่านขึ้นมาฮอดทางเทิงแล้วพี่น้อง นี่เอามาฝากเนาะจ้า ตูร์เดอฟร็องส์ แข่งจักรยานเมื่อกี้เนี่ยเพิ่นก็ผ่านเส้นทางนี่แหละจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นเห็นในอัน ทีวีเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็เลยอยากเลาะอ่ะนะ อยากแบบว่าตามรอยเส้นทางตูร์เดอฟร็องส์ <laughs> มีผู้บ่าวปั่นจักรยานจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิตามรอยคือที่ข่อยนี่ล่ะ อันนี้ยังขึ้นไปอีกพักหนึ่งพุ่นแหละพี่น้อง แต่ข่อยกับพักกันขี่อัน มอเตอร์ไซค์เลาะจ้ะ สบายดี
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 สบายดี สบายดี
<laughs> มื้อนี้เป็นสก้อยจ้ะพี่น้อง ความสุขของ ผู้เฒ่าเนาะ ของเอ่อฝรั่งวัยเกษียณจ้ะ เพิ่นอยากเลาะก็เลยพากันเลาะจ้ะพี่น้อง โอเคอะไร ฮะปาเปยา
Là-bas, je sais pas ce qu'on voit.
อือหือ
On dirait qu'on voit une, une ville.
มีรถผ่านอยู่คันหนึ่งจ้ะพี่น้อง <laughs> อันนี้เป็นภูมิประเทศฝรั่งเศสทางใต้เนาะจ้ะเนาะ มีแต่ภูเขาอะไรพี่น้อง สั้นเก้งกวางเขาสิหลายบ่ฝรั่งเพราะว่าเขามีแต่ภูเขาเนาะ โอ้อุปกรณ์พร้อมตัวนี่นะ ตัวปอกเตตู้
Ouais.
เออเหอ อุปกรณ์พร้อมจ้าสมกับเราอยากมาอีหลี เราอยากมาเราอยากตามรอยอันตูร์เดอฟร็องส์เนาะเป็นถนนที่ เส้นทาง
Avant mer, mais...
เส้นทางที่เปิ้นแข่งกัน รถจักรยานจ้ะ ปื้ย สมกับอยากมาอีหลีอันนี้พ่อใหญ่นี่ ฮะ
Hein?
อาเรียมว่า parking là bao nhiêu? Ba lui motorbike lui parking là bao nhiêu? Ça va chérie? Ça va?
Oui, ça fait là.
Oui.
Après, on s'arrête un peu en bas, on regarde un peu.
Ah, d'accord, oui.
Hein?
Mhm.
Ça c'est bon, s'il pleut, on est à l'abri.
Ah,ตัวละบะอวยแปลง
Table d'orientation.
Table d'orientation.
Ouais.
Table d'orientation พี่น้อง
Tout ce que tu vois.
เสือใส่อันครับมอเตอร์ไซค์เอาเสือมาเปลี่ยนดูจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้เปลี่ยนคือเก่านั่นล่ะ
Un type, je te dis.
อ่าโอเคอันชีบะ อันนี้สามารถมาเบิ่งได้เลยจ้าพี่น้อง
Mais ça, c'est le Cap d'Antibes, comme moi, là-bas au fond.
โอเค เพิ่นจะเขียนไว้เลยว่าอันนี้เป็นอะไรเป็นอะไรนะพี่น้องคืออย่างนี้ก็เป็นอองตีบเนาะจ้า นี่เป็นอองตีบพี่น้อง อืม วิวงามหลายจ้ะพี่น้อง โอ้ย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 อะไร มัวตัวตังมัวละบาแล้ว ก็
Ou là-bas.
วี
Oui.
วีใช่เลย เดี๋ยวย่างไปที่หลังเพิ่นจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่ยอมถ่าเอาเมียพี่น้อง โอ้ย อันนี้คือพ่อใหญ่ข่อยเด้อจ้า เราบ่ได้ยอมให้ข่อยย่างเด้